จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เราจะสืบสาน รักษา ต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดแห่งอาณาราษฎรต่อไป จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการสะท้อนถึงพระราชปณิธานและความตั้งใจอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อจะสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวทางพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โรงเรียน Bankhaohin นิกรราษฎร์บำรุง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี จึงได้น้อมนำศาสตร์ของพระราชา มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 447 คน นักเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนนี้เป็นเด็กนักเรียนต่างถิ่น ย้ายติดตามผู้ปกครอง และอาชีพของผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำงานโรงงาน ที่อยู่อาศัยค่อนข้างแออัด มีรายจ่ายสูง สภาพชุมชนเป็นชุมชนเมือง เพราะล้อมรอบด้วยนิคมอุตสาหกรรม มีผลต่อพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นต้องแบกรับค่าครองชีพที่สูงกว่าปกติ นางสาวจินดาเกษศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน Bankhaohin นิกรราษฎร์บำรุง ได้นำปัญหาที่เกิดขึ้นโดยรอบ มาวิเคราะห์ วางแผนการจัดการศึกษา โดยมีผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการ หน่วยงานทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา สนับสนุน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นบูรณาการ สอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักเรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง จนประสบผลสำเร็จและได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ อาทิเช่น 1. ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปี 2556 จากกระทรวงศึกษาธิการ 2. ได้รับโล่รางวัล MOE Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ 3. ป้ายพระราชทานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน 4. ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 8 5. ได้รับรางวัลดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2561 6. ได้รับรางวัลผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2562 ในการดำเนินการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ 7. ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2560 เรื่อง มะนาวปรุงรสอย่างยั่งยืน ข้อมูลทั่วไป จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมครูอัตราจ้าง ปีการศึกษา 2563 มีทั้งหมด 26 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 447 คน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียน Bankhaohin นิกรราษฎร์บำรุง มีแหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนรู้บูรณาการได้ทุกกลุ่มสาระ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งออกเป็นฐานการจัดการเรียนรู้ได้ 5 ฐานดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ทักษะวิชาการ เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง สามารถถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ 1. ห้องสมุด 3D 2. ห้องปฏิบัติการจัดการเรียนพิเศษ ประกอบด้วย ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องภาษาอังกฤษ ห้องภาษาไทย ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องคุณธรรมจริยธรรม ห้องนาฏศิลป์ ห้องดนตรี และห้องศิลปะ 2. ฐานการเรียนรู้รักสิ่งแวดล้อม เป็นฐานที่นำเอาหลัก Eco School มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม เป็นการสร้างจิตสำนึกรักธรรมชาติ รักบ้านเกิด ให้กับเด็กรุ่นใหม่ ได้ตระหนักถึงสภาพแวดล้อมที่ตนอยู่อาศัย มีความรู้สึกรักและหวงแหนในทรัพยากรในชุมชน สังคม ได้แก่ 1. ป่าชุมชนโรงเรียน Bankhaohin 2. สวนป่าพัฒนาสิ่งแวดล้อม 3. สวนพฤกษศาสตร์ 4. แหล่งผลิตพลังงานทดแทนโดยใช้โซลาร์เซลล์ 5. ห้องเรียนบ้านดินพอเพียง 6. หมอดินน้อย 7. ธนาคารอาหารบนดิน 3. ฐานการเรียนรู้สู่อาชีพ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ให้ความรู้และฝึกทักษะการประกอบอาชีพ ฝึกความอดทน ซื่อสัตย์ ขยัน มีวินัย เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรง นักเรียนมีความตระหนักและปลูกจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาในเรื่องต่างๆ สามารถปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการประกอบอาชีพในอนาคต ได้แก่ 1. เตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้ 2. โครงการปลูกผักไร้ดินปลอดสารพิษ 3. โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวัน 4. สวนไผ่สร้างรายได้ 5. การเพาะเห็ดนางฟ้า 6. สหกรณ์โรงเรียน 7. การเพาะชำกล้าไม้ 4. ฐานการเรียนรู้เกษตรอย่างยั่งยืน เป็นแนวคิดและวิธีทางการเกษตรที่เน้นความยั่งยืนของชีวิตและสิ่งแวดล้อม ได้แก่ 1. แปลงผักเพอร์มาคัลเชอร์ 2. ธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด 3. ธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิด 5. ฐานการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีสี่น้อย เป็นการออกแบบเกษตรสำหรับคนเมืองที่ไม่มีพื้นที่ในการเพาะปลูก หรือมีพื้นที่อยู่จำกัด ได้แก่ 1. การปลูกมะนาวในวงบ่อ 2. การปลูกพืชในล้อยาง 3. การปลูกพืชในโรงเรือน 4. การปลูกพืชในภาชนะที่เหลือใช้ ด้านบุคลากร ผู้บริหาร นางสาวจินดาเกษศรี มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารโรงเรียน ตลอดจนเป็นวิทยากรต้นแบบให้กับครู นักเรียน และบุคลากรภายนอก ทั้งนี้ยังเป็นต้นแบบในเรื่องของการปฏิบัติตนในด้านครองตน ครองคน ครองงาน มีคุณธรรมในการสร้างความสำคัญกับครู ให้ความเมตตา ความรัก เปรียบเสมือนบุตรหลาน บริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ส่งผลให้ได้รับรางวัลเป็นผู้บริหารแกนนำของสถานศึกษาที่มีผลงานเป็นเลิศในระดับประเทศ ครูได้พัฒนาหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมุ่งเน้นให้นักเรียนมีการพัฒนา ครูผู้สอนสามารถเป็นครูแกนนำและเป็นวิทยากรให้กับผู้มาศึกษาดูงาน ครูมีการใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เช่น VTR ใน YouTube
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจิจะมาสอนเรื่องการทำแซนด์วิชนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมของมันนะคะ ingredients ของมันค่ะ
นะคะก็มาสอนในโรงเรียนของเรานะคะ
ได้แก่
ซึ่งตอนนี้นะคะโรงเรียนของเราเนี่ยก็เป็นช่วงที่ช่วงของโควิดนะคะ ก็เลยอะไรคะวิธีการตัดตัดยังไงตูหนึ่งคนหน่อยนะ เราตัดเสร็จแล้วเราจะเอาไปทำอะไรเด็กๆ
การจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลที่โดดเด่นคือ รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 69 นักเรียนโรงเรียน Bankhaohin นิกรราษฎร์บำรุง มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียง เช่น รู้จักวิธีการเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อเป็นอาหารกลางวัน มีทักษะในการจัดสรรพื้นที่เกษตรให้เกิดประโยชน์ เช่น โครงการปลูกผักไร้ดินปลอดสารพิษ เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน จนสามารถจัดกิจกรรมในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับ
คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ เห็นคุณค่า และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบในการดำรงชีวิต คณะกรรมการสถานศึกษา มีการสนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเข้ามาร่วมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ในสถานศึกษาที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้สถานศึกษามีการพัฒนาต่อยอดขยายผล โครงการต่างๆ ตามแนวพระราชดำริ สู่ภายนอกสถานศึกษา จนเห็นผลสำเร็จในการดำเนินโครงการ 5. ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีการวางแผนในการสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการขยายผลการปฏิบัติงานให้กับสถานศึกษาอื่น เพื่อมาศึกษาดูงาน ต่อจากนี้ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาหินนิกรราษฎร์บำรุง จะขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสืบสาน ต่อยอด พัฒนา โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน ตลอดจนผู้ปกครองทั้งภาครัฐและเอกชน เดินหน้าในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติสืบไป
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง